ไร้รูปตน ทรงบุญฤทธิ์ ดวงเกตเก้า ทวีดาว เจิดจรัส สาดแสงสี มวลน้ำหลาก ธาตุน้ำแรง อย่ารอรี รวมความดี บุญใจสร้าง ทานน้ำใจ สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องเล่าสู่กันฟัง ใน อี พี สาม นี้ เป็นเรื่องดาวพระเกตุ กับเทพเจ้าแห่งสายน้ำ ดาวพระเกตุ เป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โชคลาภฉับพลัน ลางสังหรณ์ ความผันผวน และพลังจิตวิญญาณ เมื่อดาวพระเกตุ อยู่ในราศีเมษ จะส่งผลกับลัคนากรกฎ ดังนี้ครับ
มาแบบฉับพลัน ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในเรื่องงาน มีโอกาสประสบความสำเร็จ ในอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลี้ลับ การบำบัด หรือต่างประเทศ บุญเก่าส่งผลให้งานดีขึ้น เมื่อดาวพระเกตุ อยู่ในราศีเมษ จะส่งผลกับลัคนาพิจิก ดังนี้ครับ มีโอกาส ปลดหนี้หรือพลิกวิกฤตเป็นโอกาส แบบไม่คาดฝัน ควรใช้ลางสังหรณ์ให้ดี ในการแก้ไขปัญหา หรือรับมือกับศัตรู อาจมีโชคลาภจากการแก้ปัญหา หรือการได้เงินก้อน จากสิ่งที่ดูเหมือนเป็นปัญหา เมื่อดาวพระเกตุ อยู่ในราศีเมษ จะมีผลกับลัคนามีน ดังนี้ครับ มีโชคลาภทางการเงินแบบฟลุกๆ หรือได้เงินก้อนแบบไม่คาดฝัน มีโอกาสในการ สร้างรายได้ใหม่ๆ จากงานที่เกี่ยวกับ ความเชื่อ หรือ เรื่องลี้ลับ ลางสังหรณ์เรื่องการเงินจะแม่นยำมาก แต่ก็ต้องระวังการใช้จ่ายแบบฉับพลันด้วย
โปรดติดตาม อี พี ต่อไป แสงแห่งดวงดาว วันนี้ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ